แต่4รุ่นนะครับเป็นแตรด่วนที่เราต้องใช้ถังลมเนาะซึ่งทางร้านเรานะครับจะแนะนำ4รุ่นนี้รุ่นแรกนะครับก็คือตัวดำนี้ เราเรียกว่าแตรดำเสริมโซลินอยด์ รุ่นที่2นี้ เขาเรียกว่าแตรด่วนเสริมโซลินอยด์มาจากโรงงานนะแล้วก็มาใส่โซลินอยด์รุ่นที่3นี้เป็นแตรโม1โซลินอยด์ครับนะแตรโม ส่วนรุ่นที่4เป็นแตรโม2โซลินอยด์เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงแต่ละรุ่น เราจะเริ่มจากแตรดำเสริมโซลินอยด์ รุ่นที่2เป็นแตรด่วนเสริมโซลินอยด์มาจากโรงงานเรามาใส่โซลินอยด์ให้ลูกค้า รุ่นนี้ผมแนะนำถ้าจะเริ่มต้นแบบแตรด่วนเนาะ เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงตัวนี้ ตัวต่อไปเป็นแตรโม1โซลินอยด์ครับเราเสริมแผ่นเสริมน็อตเสริมโซลินอยด์ให้แล้วก็ตัวนี้นะครับมียิงโลโก้ของร้านแมนแตรลมด้วยนะครับเจาะ2รูเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาฟังเสียงตัวนี้ครับแตรโม1โซลินอยด์ ตัวสุดท้ายตัวที่สุดที่สุดของทางร้านครับแตรโม2โซลินอยด์เสริมแผ่นเสริมน็อตเสริมโซลินอยด์เช่นเคยครับพิเศษตรงนี้ครับฐานโซลินอยด์แล้วก็โซลินอยด์ใส่2ตัวจะทำให้เสียงนี่ใหญ่ก้องกังวานกว่าใครเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาฟังเสียงแตรครับพร้อมกดสามช่าให้ฟังด้วยตัวสุดท้าย สามช่า ถ้าพี่ชื่นชอบตัวไหนนะครับก็เลือกเอาได้เลยผมให้พี่ฟังเสียงเรียบร้อยแล้ว แต่จะบอกว่า feel ในการฟังเสียงแบบว่าสดๆกับฟังเสียงในโทรศัพท์ไม่เหมือนกันนะครับถ้าอยากฟังแบบเท่ๆสดๆเลยก็มาฟังที่ร้านแล้วก็เลือกได้เลยแต่ถ้าในโทรศัพท์จะเป็นเสียงคร่าวๆนะครับส่วนชุดขุมพลังก็จะเป็นชุดนี้นะครับเราใช้แรงดันที่ประมาณ150ทุกตัวครับเมื่อกี้เนาะโอเคขอบคุณมากนะครับ